ข้างค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้ Kiss My Kiss ไซส์ M ค่ะ ให้นมซิปซ่อนสองข้างเป็นจัมสูทสีแดงดำนะคะ มีซิปหลังแล้วก็มีเชือกนะคะ เข้าเอวได้ค่ะ อันนี้จะเป็น Sunday Morning Kids ค่ะ ไซส์ M เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นผ้ายืดนะคะ เป็นแหวกสองข้างซ้ายขวานะคะ กระโปรงบานค่ะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ Bella Mum ค่ะ ไซส์ M นะคะ จะเป็นผ้าเชิ้ตค่ะ เหมือนเป็นผ้าฝ้ายหรือเปล่าไม่รู้นะคะ พับแขนได้หรือว่าจะปล่อยออกมาเป็นแขนยาวก็ได้นะคะ ติดกระดุมตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นกระดุมหมดเลยนะคะ มีโบเป็นแบบเหมือนญี่ปุ่นนิดๆ น่ารักนะคะ อันนี้ก็ให้นมซิปซ่อนค่ะ อันนี้ซ่อนแบบเนียนมาก เพราะหัวซิปจะไปอยู่ตรงนี้ค่ะ กระเป๋าบังพอดี ซิปซ่อนสองข้างนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น Katie and Mom เหมือนกันค่ะ ไซส์ M ลายดอกเดซี่สีฟ้าอ่อนนะคะ อันนี้ให้นมซิปขวางค่ะ นี้เป็น Bella Mum ค่ะ ไซส์ M เป็นลายเสือสีฟ้าขาวค่ะ มีกระเป๋าสองข้าง ให้นมซิปซ่อนสองข้างค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น Mommy Inspire นะคะ ไซส์ M ค่ะ ซิปซ่อนสองข้างค่ะ นี่ค่ะ เป็นเดรสนะคะ นี่ใส่ทำงานได้ สวยค่ะ ทุกตัวคืองานตัดอย่างดีนะคะ งานมีแบรนด์ อันนี้ลาลาลินค่ะ ไซส์ S นะคะ ไซส์ S ของลาลาลิน แต่ว่ามันก็ประมาณอก 34 ใส่ได้อะค่ะ เพราะเราอก 34 อันนี้เป็นผ้ายืดนะคะ ให้นมแหวกสองข้างค่ะ นี่ค่ะ สีกะปินะคะ อันนี้ Mommy Inspire ค่ะ ไซส์ S นะคะ อก 34 ใส่ได้ค่ะ นี่เป็นจัมสูทค่ะ สียีนน้ำเงิน แต่ไม่ใช่ผ้ายีนนะคะ เป็นผ้านิ่มๆค่ะ ให้นมแบบนี้ค่ะ คือตรงนี้มันบางลงมาใช่ไหมคะ แล้วก็เปิดขึ้นมามีแหวกค่ะ นี่ค่ะ แหวกสองด้านนะคะ ข้างหลังเป็นซิปค่ะ คอปก อันนี้น่ารักค่ะ สีฟ้าลายจุด อันนี้แบรนด์ชื่อว่า The Mummy Happiness ค่ะ ลายจุด แป๊บนึงนะคะ มันหลุด นี่ค่ะ ลายจุดสีฟ้า ตรงนี้จะเป็นซิปซ่อนนะคะ ให้นมข้างใต้ แล้วก็มีอันนี้ค่ะบังอยู่นะคะ ข้างหลังตรงคอจะมีผูกโบ ตรงนี้ด้วย น่ารักมาก นะคะ อันนี้จะเป็น Sweet Pea ค่ะ ไซส์ M เป็นลูกไม้สีขาวยาวนะคะ ให้นมแหวกค่ะ แหวกสองข้าง นี่จะเป็น By Rima Kid นะคะ ไซส์ S ค่ะ ให้นมแหวกสองข้างนะคะ ลายตารางค่ะ มีโบนะคะกระโปรงบาน อันนี้จะเป็นลาลาลินค่ะ ไซส์ SS ค่ะ แต่เราอก 34 ก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ แหวกนะคะ ลายตาราง อันนี้นิทานค่ะ ไซส์ L นะคะ อันนี้อกได้ถึงน่าจะประมาณ 40 เลยนะคะ ใส่รวมๆสบายๆ เป็นให้นมแหวกสองข้างค่ะ ผ้านิ่มมากนะคะ ผ้าดีมาก ลายจุดสีแดงขาวเป็นเดรสค่ะ อันนี้ Mommy Inspire ค่ะ ไซส์ M ค่ะ นะคะ สีออกชมพูโอรสนะคะ อันนี้ให้นมแหวกสองข้าง แล้วก็มีกระดุมนะคะ ปิดอยู่สองข้าง ผ้ายืด อันนี้ลาลาลินค่ะ เป็นเดรส แขนยาวนะคะ ผ้ายืดลายสกอตค่ะ เปิดมาให้นม แหวกข้างในซ่อนอยู่สองข้าง อันนี้ใส่ทำงานได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น Cuddle and Noodle นะคะ ให้นมซิปซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ เนียนมาก แล้วก็อันนี้ปิดนะคะ นี่ค่ะ สีเทาขาวกระโปรงบานนะคะ ไม่ใช่ผ้ายืดนะคะ เป็นผ้าแบบนี้ ต่อไปอันนี้ลาลาลินค่ะไซส์ S นะคะอันนี้เป็นผ้ายืดสีดำ อันนี้แหวกเปิดขึ้นมา แล้วก็ให้นมแหวกนะคะ อันนี้ก็คือจะปิดไว้ตรงที่แหวกอะค่ะ ใส่แบบสบายๆพริ้วๆ อันนี้ Sweet Pea ค่ะ เป็นผ้ายีนไซส์ M สียีนนะคะ เป็นเปิดมาแหวกแบบนี้ แล้วก็มีซิป ซ่อนอยู่สองข้าง เป็นผ้ายีนค่ะ อันนี้ Cathy and Mom นะคะไซส์ M ค่ะ เป็นจัมสูทลายเสือสีแบบออกส้มขาว ค่ะ ให้นมซิปซ่อนตรงนี้ นะคะจัมสูทมีกระเป๋าสองข้าง น่ารักค่ะ อันนี้ฮอท็อปปิ้งไซส์ M ค่ะ เป็นผ้าเหมือนผ้าชาแนลนะคะ ผ้าทวีตหรือเปล่า เป็น นี่ค่ะ ให้นมซิปซ่อนแล้วก็กระโปรง ชายกระโปรงมีเป็นฟิงๆอย่างนี้ด้วย แล้วตัวเนื้อผ้ามันจะเหมือนมี ฟิงๆอยู่กับเพชรหรืออะไรเนี่ยค่ะ เป็นผ้าทวีตนะคะ สีขาว อันนี้จะเป็นยี่ห้อ By Rema Kit นะคะ อันนี้เป็นงานตัด ซิปซ่อนให้นมแบบนี้สองข้าง ลายจุดสีฟ้าขาวกระโปรงบาน มีผ้าผูกเอวนะคะ นี่ชุดแม่ลูกค่ะ ของลูกได้ถึงประมาณ2 ขวบ นะคะ ของลูกไซส์ S เอ้ยไซส์ M ค่ะ ยี่ห้อ Sunday and Mom ของแม่ไซส์ M เป็นงานตัดสีแดงนะคะ ให้นมได้ซิปซ่อนสองข้าง ใส่ไปงานได้เลยนะคะ อันนี้หรือใส่เที่ยวก็ได้ ปลายกระโปรงเป็นแบบนี้ อันนี้ลาลาลินค่ะ SS ค่ะ เป็นลาย ดอกไม้ผ้ายืดนะคะ สีน้ำเงิน ตัวเนื้อผ้ามันจะมีกากเพชรฟุ้งฟิ้งด้วยนะคะ แหวกตรงนี้ค่ะ ให้นม สองข้างนะคะ เข้าเอวค่ะ เข้ารูป แล้วก็ปลายเป็นแบบนี้ นะคะ แขนประมาณ4 ส่วน สวยมาก อันนี้ลาลาลินใส่สบายๆไซส์ S นะคะ ลายตารางค่ะ อันนี้ลาลาลินเหมือนกันแขนกุดสีเทาใส่ให้นมแหวกผ้ายืดเทาลายจุดขาวนะคะ ใส่สบายสบาย อันนี้ Katie and Mom ไซส์ S ไอไซส์ M ค่ะ เป็นผ้ายีนเหมือนยืดได้นะคะ ลายดอกไม้ ให้นมซิปซ่อนขวางตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นจัมสูทใส่เล่นๆกระดุมหน้าให้นมได้นะคะจัมสูทยีนค่ะ อันนี้ Mommy Inspire ใส่ทำงานได้เลยนะคะไซส์ M เป็นผ้ายีน แล้วก็ มีตกแต่งเป็น พื้นดำลายจุดขาวนะคะ สีเทา อันนี้เป็นผ้ายีนสีเทา นะคะ ให้นมซิปซ่อนสองข้าง มีกระเป๋า แขนสี่ส่วนค่ะ อันนี้ตัวสุดท้าย ยี่ห้อลาลาบาย ไซส์ S นะคะ นี่เป็นผ้าลูกไม้ นี่ค่ะ ให้นม ซิปซ่อน แขนน่ารักนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง แบบนี้ค่ะ แขนเป็นแบบนี้ เป็นลูกไม้ฉลุ ไม่บางนะคะ มีซับในค่ะด้านใน นี่ค่ะ มีซับในทุกตัว ค่ะ หมดแล้วค่ะ